ค่ะ เพิ่งเริ่ม stream ค่ะ
stream ไลฟ์สดโอ้โหใช้คำว่า stream เลยเหรอ
Yes
โอเค
มาแล้วครับ
ใครออเดอร์ไว้ไหม
<laughs> บังคับลูกค้าเอาเพราะว่าตัวเองชอบสี
จริงเนี่ยโอ้ยอย่างนี้อ่ะ
<laughs> แต่มันสมบูรณ์ไงมันสวยจริงๆ
แล้วนี่มัน ใช้รถพี่ตอนเด็กๆหรอวะไม่ใช่มาซื้อรถตัวเอง
ขายขาดทุนนะเนี่ย
ว่า
เพราะอยากให้ลูกค้าได้คันนี้
อ๋อ
สภาพมันสวยไง
สวยตรงไหนวะ
ก็มันครบ
อ๋อคือสภาพประกอบ
แล้วมัน แล้วมันสตาร์ทติดวิ่งได้
ร้านติดด้วยเหรอ
ใช่
โอ้ยกดดันกูอีก
จะขอ ทิปลูกค้าอยู่
ร้อย
<laughs> ขอเพิ่มสัก500สัก1,000ได้ไหม
ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนลูกค้า
ลูกค้าอยู่ชุมพร
โอ้ยอยู่ชุมพรแค่นี้400 โลครับ
แต่ลูกค้าบอกไม่ชอบสีลูกค้าจะไปทำสีใหม่
ไม่จริงดิ
แต่เราชอบนะแล้วมันเดิมๆด้วยอ่ะ สวยครบจบ
ยืนฝั่งนี้เดี๋ยวเผื่อรถเข้า เนี่ยมีรถเข้าเลยดู
พี่ธนาศักดิ์บอกว่าสวยอีกแล้ว
สวยไหมเอาไหม
กูไม่ลงนรกใครจะลงสวยครับ <laughs> เรียกว่าด่าไม่ใช่เป็นชื่อ
นึกว่าจะ ชื่อเพจอ๋อ
เป็นชื่อเขาเป็นชื่อเขา
ตกใจ
พี่พงศิริถามว่าค่าส่งประมาณกี่บาทครับชุมพ
ครับผม
รนะคะ ต้องคือจะแจ้งอย่างนี้นะทุกคนค่าส่งนี้จะแจ้งอย่างนี้ถ้า
ลืมจดทะเบียน
ไปพร้อมกันหลายคันอะค่าส่งมันก็ต่อรองได้แต่ถ้าไปคันเดียวอะค่าส่งอะมันต่อรองไม่ได้นะคะถ้าไปคันเดียวชุมพรน่าจะมีไม่เกิน 2,000
เล่นไหมเล่นมาโชว์หน่อยดิ
ไม่เกิน 2,000 นะคะชุมพร แต่ว่าถ้าส่งพร้อมกันทีละ2คัน3คันอย่างเงี้ยมันจะต่อรองราคาส่งได้นะคะ ก็จะเหมือนถัวเฉลี่ยกันไปแหละ มันถัวเฉลี่ยกันไปนะคะ ถัวเฉลี่ยกันไป เสียงรำคาญหูมากเลยอะ <laughs>
เครื่องดีมาก
เครื่องดีมากนะคะ ต้องไปทำเดินเบาเองนะคะ เพราะว่าอันนี้เราก็ดูให้เบื้องต้นนะคะ ดูให้เบื้องต้นนะคะ จริงๆเราขายตามสภาพยกไปเลยนะคะ เพราะลูกค้าบางคนส่วนมากจะเป็นช่างแล้วเอาไปทำเอง แต่บางคันใครที่สั่งซื้อก่อนตัดสินใจซื้อก่อนโชคดีก็จะได้คัดคันดีๆสวยๆให้นะคะ มีเล่มนะคะ เล่มกำลังเดินตาม <laughs> ราคาคันนี้เท่าไหร่ครับ คันนี้ขอขายอยู่ที่ 14,000นะคะพี่ คันนี้ขอขายอยู่ที่ 14,000นะ เพราะว่าสภาพกริบมาก กริบมาก สตาร์ทติดวิ่งได้ด้วยนะคะ
จะเปิดบ้านเอาโม้ต่อเลยพี่โม้ต่อ สวัสดีครับพี่น้องมาอีกแล้วตรงรุ่นตรงยุคตรงจุดนะครับ ฝากแชร์ไปด้วยแชร์ไปแชร์ไป แชร์ไปแชร์ไปสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่มีเล่มมีเล่มมีเล่ม หลายคนถามว่ามีทะเบียนไหมแคปไปเลยแคปไปให้เพื่อนดูนี่มีเล่มมีเล่ม นะมีเล่มนะ นี่ดู422นะแล้วดูเลขนี่422ไหมวะ422นะครับ โอเคมีแค่นี้ชีวิตก็มีความสุขแล้วรถเก่าๆกับเล่มทะเบียนเนี่ยโอ้โห
แบบนี้ 14,000นะคะ
14,000อ่ะโหย กูเกือบขาย 9,000 อยู่แล้วเจ๊บอก 14,000 โอเค แบบนี้ 14,000 14,000มาเลย ไม่อยากจะโม้ขายไปหลายคันแล้ว <laughs> เดี๋ยวดูไมค์ก่อนไมค์เท่าไหร่วะเนี่ย หน่วย10ร้อยพันหมื่นไมค์31,000นะครับ ไมค์31,000นะครับ ไม่ต้องไปขยับไม่ต้องไปทางโทรศัพท์ตัวเองนะครับไมค์มันเหลืองๆนะครับไม่ใช่เราตาไม่ดีนะครับนี่ตามสภาพ รถนี่20-30 ปีแล้วสตาร์ทติดแบบนี้ก็บุญแล้ว สวัสดีสวัสดีนี่ โชว์เยอะๆหน่อยของดีเราโชว์เยอะๆหน่อยนี่มีเล่มด้วยนะโอ้ยหัวใจรัวๆขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับหัวใจรัวๆสวยเปล่าสวยจริงเปล่าสวยจริงแชร์ไป ใครคิดว่าสวยจริงแชร์ไปหน่อยแชร์หน่อยแชร์หน่อย สวยจริงหรือเปล่านี่ดู ล้อหน้าเงินล้อหลังทองนี่ แก้มเล็กๆเตี้ยๆนี่ตรงยุคตรงยุคเขาเรียกแต่งตรงยุค นี่ดิสเบรกหน้านี่ล้อหน้าขอบเงินด้วยแต่งตรงยุคนะครับ twin disc ซ้าย6 speed ไอ้ สติกเกอร์นี่สีนี่รถนี่ทำใหม่นะมันไม่ใช่สีเดิมโรงงานแต่ดูฝาโครงฝาเครื่อง รายละเอียดยังดีรายละเอียดยังดี คุณปาริชาติบอกแชร์แล้วขอบคุณครับ รายละเอียดดีรายละเอียดดี ถือว่าเป็นรถตำนาน แห่งการควรสะสมอีกรุ่นหนึ่งอีกคันหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้ลีโอนี่ เฟสแตกสนั่นหวั่นไหวมากคนถามทั้งวันทั้งคืน นะ แจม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 ฝากแชร์ด้วยสวยจัดขอบคุณครับขอบคุณครับ น้ำมันหมดยังไม่รู้เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูอีกทีนะ เมื่อกี้สตาร์ทติดไปแล้วแต่ว่ามันอยู่ในซอยไม่กล้าเบิ้ลเขาด่าเดี๋ยว โอ้โห เสียงสองจังหวะทูทีนี้มันช่างหอมหวาน โอเค ตามนี้ตามนี้ตรงรุ่นตรงยุคตรงจุดสตาร์ทติดเสียด้วยสตาร์ทติดเสียด้วยเป็นไงล่ะ นานๆจะสตาร์ทโชว์สักทีหนึ่ง <laughs> สตาร์ทติดเสียด้วยเป็นยังไงเพื่อนๆชอบไหมชอบรถแนวนี้ชอบแบบนี้ชอบสไตล์นี้รบกวนช่วยแชร์ด้วย แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ชายว่าเอาออกมาเข็นออกมาจัดให้รีวิวแบบนี้ให้เลยนะ สำหรับใครที่ชอบแนวนี้ 2T ต้องมาแล้ว 2T ต้องเกิดแล้วระหว่างนี้ <coughs> 2T นี่คือจริงๆแล้ว2จังหวะเนี่ยเป็นรถที่มันแบบทุกคนซ่อมเองได้นึกออกมาใครที่เคยผ่านวัยเด็กมาจะรู้ว่า2จังหวะซ่อมได้4จังหวะแม่งมีเรื่องวาล์วเรื่องอะไรต้องบดวาล์วมันซ่อมยากกว่าสำหรับวัยรุ่นยุค 90 จะรู้เลยว่าหลายคนตัวเองเนี่ยจะมีความสามารถซ่อมรถ2จังหวะได้ อันนี้เหมือนเราย้อนอดีตกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับสไตล์2จังหวะนะคะ 2T นะครับนะรถแบบนี้ราคาเท่านี้10,000 กว่าบาทเราไม่ต้องไปซื้อรถใหม่ นะ นี่ราคา10,000 กว่าบาทนี่ถ้าเกิดเราไปซื้อรถใหม่คัน 5-6 หมื่นนี่เท่ากับดอกเบี้ยมันเองนะเอาดอกเบี้ยมาวิ่งเล่นนึกออกไหมชั่วโมงนี้ช่วงโควิดแบบนี้ตกงานแบบนี้งานหายากแบบนี้เงินหายากแบบนี้รถแบบนี้ล่ะ ที่มันจะตอบโจทย์พวกเรา นะใครไม่เชื่อใครมีสตางค์ใครรวยใครดีกว่าเราช่างเขาไปปล่อยเขาไปซื้อรถใหม่ในเราในสไตล์ของเราเนี่ยรถถูกๆแบบนี้พอแล้ว สตาร์ทติดวิ่งได้ต๊อกต๊อกแต๊กแต๊กแถวบ้านพอแล้ว แบบนี้สิ้นเดือนไม่ต้องเดือดร้อนกันสิ้นเดือนไม่ต้องเดือดร้อนใครไม่ต้องผ่อนนะซื้อรถแบบนี้ถูกๆราคา10,000 กว่าบาทตรงยุคด้วยแล้วก็ได้สไตล์ด้วยขี่ไปก็ไม่อายใครเพราะว่าเราเป็นคนเล่นรถ นะ คันนี้แชร์ออกไปแชร์ออกไปนะครับ คันนี้ 14,000 นะครับคันนี้ 14,000 นะครับแบบนี้สภาพนี้เลยมีทะเบียนมีเล่มนะครับนะ 14,000 นะครับคันนี้นะครับสำหรับใครอยากได้แนวนี้นะครับสตาร์ทติดแล้วนะคันนี้นะ คาวาซากิรีโอแบบนี้เนาะ ชอบไหมชอบไหมฝากแชร์ด้วยฝากแชร์ด้วยใครแชร์แล้วขอเลข5มาหน่อยจะได้รู้ว่าใครแชร์แล้ว นะ ขออนุญาตคุยกับคนที่แชร์แล้วหน่อยใครที่แชร์แล้วรู้ตัวแชร์แล้วแชร์กี่กลุ่มกี่อะไรก็ตามนะลองขอเลข5ให้ผมหน่อยขอเลข5มาให้หน่อย คุณปาริชาติแชร์แล้วขอบคุณครับขอเลข5มาแล้วมาแล้วโอ้แชร์แชร์โอ้เลข5คุณเล็กขอบคุณครับเลข5มาแล้ว แชร์ให้หน่อยเพื่อเราเป็นกำลังใจนะเวลาคุณแชร์ผมก็ไม่ได้ตังค์จาก Facebook นะแต่ว่ามันรู้สึกดีรู้สึกอิ่มเอมรู้สึกแบบเอ้ยเรามีกำลังใจเว้ยมีคนที่เขาเห็นด้วยกับเรามีคนที่เขาสนับสนุนเราเว้ยนะเพราะแชร์ไม่ได้เสียตังค์อะไรเนาะผมก็ไม่ได้ได้ตังค์อะไรนะแต่รู้สึกแบบเอ้ยดีอะนะฝากแชร์ด้วยกดหัวใจรัวๆมาเพื่อเปิดการมองเห็นนะฝากแชร์ออกไปนะ ฝากแชร์ออกไปใครอยากได้รถแบบนี้ในโกดังยังมีเหลืออยู่นะครับยังพอมีนะครับใครที่อยากได้รถแบบนี้รุ่นนี้แนวนี้สภาพนี้นะครับ inbox ส่วนตัวมาเลยนะครับ inbox ส่วนตัวมาเลยนะฮะมีไม่เยอะแล้วแต่ยังพอมีอยู่ใครอยากได้ inbox มาเลยนะครับ หัวใจรัวๆขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ยเลข5มาเต็มเลยขอบคุณครับโอ้แชร์กันแล้วแชร์อีกแชร์อีกแชร์เรื่อยๆแชร์เยอะๆก็ได้ นะรถนี่สภาพดี สภาพดีเนี่ยสำหรับคนที่มันไม่เคยเล่นรถมันจะด่าเราอะไรวะเนี่ยสนิมสนมอะไรเต็มไปหมดมึงเรียกสภาพดีแต่คนที่เรียกรถอ่ะคนที่เล่นรถมันจะรู้แบบนี้เขาเรียกสภาพดีแห้งๆ หล่อๆเลย ปั๊บปุ๊บปั๊บ โอ้โห คุณน้อยลอยจูบนะครับ จะสตาร์ทรถดูนะครับจะกลิ้งไหม เฮ้ย เฮ้ย สตาร์ทไม่ติดเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียไหมเนี่ย โอ้โห อะไรอะไร
มันไม่มี
น้ำมันไม่มี โอ้อ้าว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 ไม่เบิ้ลไม่เบิ้ลไม่แว้นไม่เคยแว้นสตาร์ทติดไม่เบิ้ล มันต้องเบิ้ลไม่เคยแว้นไม่เคยแว้น ไม่เบิ้ลไม่เบิ้ลอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยรีบเก็บเลยเว้ยเฮ้ยมีทะเบียนนะครับสำหรับคนที่สงสัยสนใจนะครับรถมีทะเบียนนะครับเอาไปไว้ที่รถเดี๋ยวหาย ฉากเสี่ยงตายโอ้โห เมื่อกี้รถเก่า30 ปีนี่ดูรถใหม่ๆกันบ้าง นี่ แนวนี้ก็มีนะคุณ แหลมไหมแหลมไหม ฝากแชร์ด้วยนะครับฝากแชร์ด้วยนะครับ โอ้
จะเข้าห้องน้ำไหมไปเข้าแล้วก็เดี๋ยวจะได้มาลอง ก็นะคะ เดี๋ยวเอาคันนี้สลับ ขึ้นใหม่ <laughs> ไป เดี๋ยวคันนี้ไปสลับนะคะ ราคาพี่ชีวิตกิ๊บเก๋ มีเลยยันคริสตัสไหมครับ เดี๋ยวดูให้นะคะ บางทีรถรุ่นเก่านะคะ บางทีใครที่สอบถามมานะคะ ขอรูปแบบเป็นตัวอย่างด้วยก็ดีนะคะ <laughs> บางทีขี้เกียจไป search ดูนะคะว่า ชื่อรุ่นที่พี่ถามมา มันอาจจะมีแต่ว่าเรานึกไม่ออกมันมีหลายรุ่นมากนะคะรถรุ่นเก่า โอเคค่ะ เดี๋ยวขอจบไลฟ์สดกันนะคะ ขอตัวไปส่งรถก่อน